สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการใช้โปรแกรม ArcMap สิบ หัวข้อการวิเคราะห์โครงข่ายหรือ Network Analysis ค่ะ ไปเปิดโปรแกรม ArcMap สิบ ค่ะ คลิก Cancel ค่ะ จากนั้นนะคะให้ไปสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์ค่ะ New แล้วก็โฟลเดอร์ค่ะ พิมพ์ไปว่า My Network ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้ไปคลิกขวานะคะที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้ไปคลิกขวาที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างนะคะ แล้วก็เลือก New ทำ Personal Geo Database ค่ะ ก็จะขึ้นอันนี้มาแล้วก็ตั้งชื่อค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้คลิกขวาที่ Personal Geo Database นะคะ แล้วก็ไปที่ New เลือก Feature Dataset ค่ะ ช่อง Name นะคะ ให้ตั้งชื่อเป็น Network นะคะ จากนั้นคลิก Next ค่ะ ต่อไปคลิกที่ Import ค่ะ ก็เลือก Street ค่ะ แล้วก็ไปที่ Lookin นะคะ ให้เลือกเป็น Street Network นะคะ แล้วก็เลือก Street ค่ะ แล้วก็กด Add เข้ามาค่ะ ค่ะ ต่อไปก็คลิก Next ค่ะ สักครู่นะคะ ค่ะ จาก จากนั้นคลิก Finish ค่ะ ก็จะปรากฏไฟล์ที่ชื่อว่า Network อยู่แถบ Catalog ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้คลิกขวาที่ตัว Network นะคะ จากนั้นเลือก New เลือก Import เลือก Feature Class ค่ะ Multiple ช่อง Input นะคะ ให้เลือกเป็น Look in เลือกเป็น Road นะคะ เลือก Street แล้วก็ Paris นะคะ แล้วก็คลิก Add เข้ามา จากนั้นก็คลิกโอเคค่ะ ค่ะ แล้วก็คลิก close ไปค่ะ ในช่อง Network ก็จะขึ้น Paris Turn กับ Street ขึ้นมานะคะ ต่อไปให้ไปที่ Network ค่ะ คลิกขวา เลือก New ค่ะ ไปที่ Network Dataset ค่ะ แล้วก็ให้ตั้งชื่อนะคะเป็น My Network ค่ะ จากนั้นคลิก Next ค่ะ ติ๊กเครื่องหมายถูกหน้า Street นะคะ แล้วก็คลิก Next ค่ะ กดเลือกคำสั่ง yes นะคะ แล้วก็คลิก next ต่อไปค่ะ ไว้นะคะ เลือก connectivity นะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างอันนี้ขึ้นมานะคะ คลิกตรงนี้นะคะ ให้เป็น endpoint เครื่องหมายถูกแล้วก็กดโอเคค่ะ จากนั้นก็กด next ต่อค่ะ ก็คลิก next ต่อไปค่ะ โอเคค่ะ คลิกตัวนี้นะคะ แล้วก็กด next ต่อค่ะ จากนั้นเลือก direction ค่ะ จะปรากฏหน้าต่าง network ตรงนี้ขึ้นมานะคะ ให้ไปที่ general ค่ะ ช่องข้างบนนะคะ เปลี่ยนเป็น meter ค่ะ ส่วนช่อง name ตรงนี้นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น full name ค่ะ จากนั้นตอบโอเคค่ะ แล้วก็โอเค แล้วก็ next แล้วก็ finish รอโหลดค่ะ กด yes ค่ะ คลิก close ค่ะ แล้วก็ตอบ yes โอเค ก็จะปรากฏข้อมูลขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะให้คลิกติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะที่ My Network ออกแล้วก็ Street ออกนะคะ ให้เหลือแต่ Paris Turn นะคะ เพื่อดูจุดเลี้ยวของแต่ละจุดนะคะ จากนั้นนะคะให้ไปคลิกขวาที่ Street ค่ะ Open Attribute ค่ะ เปลี่ยนขนาด ก็จะขึ้นหน้าต่าง Table ขึ้นมานะคะ ช่อง มิเตอร์ช่องนี้นะคะ คือข้อมูลระยะทางนะคะ ช่อง เอฟ ที Minute นะคะ คือข้อมูลที่ใช้ในการเดินทางค่ะ ต่อไปนะคะ ช่อง Highlight นะคะ คือข้อมูลหมายเลขถนนค่ะ และก็ช่องสุดท้ายนะคะ ช่อง เอ็น เอ Highlight นะคะ คือข้อมูลประเภทของเส้นถนนค่ะ จากนั้นก็ปิดไป โอเค ไปต่อไปนะคะ ไปที่ Customize ค่ะ เลือก Toolbar แล้วก็ไปหาเครื่องมือที่ชื่อว่า Network Analysis ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะปรากฏหน้าต่าง Network Analysis ขึ้นมา ต่อไปนะคะ คลิกที่ Network Analysis นะคะ เลือก New Route ค่ะ แล้วก็จะปรากฏตรงนี้ขึ้นมานะคะ ต่อไปคลิกที่ Show and Hide Network Analysis Window นะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะไปที่ Create Network Location ค่ะ จากนั้นก็สร้างจุดขึ้นมา นี่ค่ะ สองจุด แล้วจากนั้นก็ไปที่ Route Property นะคะ ก็ไปที่ Analysis Setting ค่ะ ช่อง Impedance นะคะ ให้เซตค่าเป็นมิเตอร์ค่ะ จากนั้นตอบโอเคค่ะ ต่อไปก็จากนั้นไปคลิกที่ Slope นะคะ เพื่อจะดูเส้นทางค่ะ เราก็จะได้ผลลัพธ์ที่วิเคราะห์เส้นทางที่ใกล้ที่สุดนะคะ จากนั้นไปคลิกที่ Direction Window นะคะ ตรงนี้นะคะก็คือจะปรากฏหน้าต่างข้อมูลขึ้นมานะคะ ซึ่งจะบอกถึงสถานที่ต่างๆนะคะ ค่ะ จากนั้นก็คลิก close ไป ทำการกำหนดจุดที่ สาม และ สี่ ค่ะ ไปที่ Create Network Location Tool ค่ะ เพิ่มจุด สาม แล้วก็จุด สี่ ค่ะ จากนั้นก็ไปที่ Route Property นะคะ เลือก Analysis Setting ตรงช่อง Impedance นะคะ ให้เลือกเป็น Minute ค่ะ จากนั้นคลิกโอเคค่ะ แล้วก็ให้ไปคลิกที่ slope ค่ะ เพื่อแสดงผล ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้ไป remove ที่ route ค่ะ เมื่อไม่ใช้แล้วก็คลิกขวา remove ออกไปเลย ค่ะ ต่อไปนะคะ ไปที่ new analyst ค่ะ เลือก new service area ก็จะปรากฏแท็บด้านข้างตรงนี้ขึ้นมานะคะ ให้ไปคลิกที่ create network location tool ค่ะ แล้วก็สร้างจุดขึ้นมา จุด ก็จะปรากฏจุดตรงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นให้ไปที่ Service Area Property นะคะ เลือกช่อง Analysis Setting ค่ะ ช่อง Impedance นะคะ ให้เลือกเป็น Minute ค่ะ ตรงช่อง Default Break นะคะ ให้ใส่เป็น สิบ ค่ะ จากนั้นตอบโอเคค่ะ แล้วก็ดูผลนะคะ ให้คลิกที่ Slope ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะปรากฏพื้นที่ที่มีระยะทาง สิบ เมตรขึ้นมานะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ คลิกที่ Service Area Property ค่ะ ก็ไปที่ Analysis Setting ตั้งค่า Impedance เป็น Minute เหมือนเดิมนะคะ แต่ช่อง Default Break นะคะ เราสามารถใส่ได้หลายค่าค่ะ เราจะใส่ค่านาทีที่สาม นาทีที่ห้า แล้วก็นาทีที่เจ็ดนะคะ หลังจากนั้นคลิกโอเคค่ะ แล้วก็คลิก Slope เพื่อดูผลค่ะ ก็จะปรากฏขึ้นมาค่ะว่าแต่ละนาที ตรงนี้ก็จะเป็นนาทีที่สาม ตรงนี้เป็นนาทีที่ห้า ส่วนข้างนอกก็จะเป็นนาทีที่เจ็ดนะคะ ต่อไปในเมื่อไม่ใช้แล้วก็ให้ไปคลิกขวา remove ที่ service area ค่ะ โอเค คำสั่งต่อไปนะคะ ไปที่ Network Analyst ค่ะ เลือก New Closest Facility ค่ะ ก็จะขึ้นข้อมูลด้านนี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะ ให้คลิกที่ Facility ค่ะ ให้ขึ้นแถบสีฟ้าให้มัน Active นะคะ จากนั้นไปคลิก Create Network Location Tool ค่ะ สร้างจุดโรงพยาบาลนะคะ ขึ้นมาสัก สาม จุดค่ะ อีกจุดหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ ให้ไปคลิกที่ Incident ค่ะ ให้มัน Active เป็นสีฟ้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปคลิกสร้าง Create Network ค่ะ สักสี่จุด เปลี่ยนสีให้ต่างกัน ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ไปที่ Closest Facility Property ค่ะ ช่อง Impedance นะคะ ให้เลือกเป็น Minute ค่ะ แล้วจากนั้นคลิกโอเคค่ะ แล้วก็ให้ไปมีการผิดพลาดเล็กน้อยนะคะ กลับไปแก้ไขข้อมูลนะคะ ไปที่ Closest Facility Property นะคะ ในช่อง Impedance นะคะ จาก Minute ให้เลือกเป็น Meter นะคะ จากนั้นคลิกโอเคค่ะ ค่ะ เมื่อคลิกโอเคไปแล้วนะคะ ก็จะปรากฏเส้นทางที่ใกล้กับโรงพยาบาลนะคะ กับอุบัติเหตุนะคะ ต่อไปค่ะ ให้ไปคลิกขวาที่ Route ค่ะ แล้วก็ Open Attribute ค่ะ ตรงนี้ก็จะเจอตาราง Table นะคะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลของเรานะคะ ต่อไปค่ะ ให้คลิกขวา delete ที่ Closest Facility ค่ะ เมื่อไม่ใช้แล้ว remove ค่ะ ต่อไปนะคะ ไปที่ Network Analyst ค่ะ เลือก New โอ ดี Cosmetic ค่ะ นี่ก็จะขึ้นแถบข้างๆ โอ ดี Cosmetic มานะคะ จากนั้นนะคะ คลิก Origin นะคะ ให้มัน Active อยู่นะคะ ให้เป็นสีฟ้า แล้วก็ให้ไปสร้างจุดเก็บสินค้านะคะ มาสักห้าจุดค่ะ โอเค แล้วก็ต่อไปให้ไปคลิกที่ destination นะคะ ให้มันขึ้น active สีฟ้า แล้วก็ไปสร้างจุดคลิกเครื่องมือ create network location tool นะคะ สร้างจุดการแสดงร้านค้านะคะ มา ห้า จุดค่ะ เป็นสีนิดหน่อย โอเค จากนั้นนะคะไปที่ โอ ดี Cosmetic Property นะคะ ให้เลือกที่ Analysis Setting ค่ะ ช่อง Impedance นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น Meter ค่ะ จากนั้นตอบโอเคค่ะ คลิก Slope ผล ก็จะปรากฏเส้นทางจากคลังสินค้าไปยังร้านค้าทั้งหมดนะคะ จากนั้นนะคะไปที่ Line ค่ะ คลิกขวา Open Attribute ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะคะของ Line ค่ะ ตัว Destination แล้วก็ตัว Origin แล้วก็ผล Total Meter ค่ะ ผลของระยะทางค่ะ แล้วก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมา แล้วก็คลิกที่แถบสีฟ้านะคะ ให้มันขึ้นเป็นแถบสีฟ้าทั้งหมด นี่เราก็จะรู้ว่า จุดที่เราต้องการที่จะไปมันอยู่เส้นไหน สมมติเราคลิกที่ Object แรกนะคะ จุดนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ Object ที่หก ก็จะอยู่ตรงเส้นนี้นะคะ ค่ะกลุ่มของดิฉันก็ขอจบการสาธิตโปรแกรม ArcMap สิบ ในหัวข้อเรื่อง Network Analysis เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ